ข้างบน
เป็นอะไรวะ
บังคับเองอยู่ข้างบนชั้นบน เครื่องบินไง เป็นฐานส่วนหัว
มันมีแต่หัวไม่เอาหรอกไอ้เหี้ย เฮ้ยไปเก็บตรงอื่น
เออไม่ได้หัวแม่ง
ไปเก็บตรงอื่น
บินได้หน่อยเดียว
เฮ้ยโมซินกู
โห
มึงบอกสไนป์ไม่เข้ามือเดี๋ยวกูเล่นเอง
เฮ้ย มันไม่ใช่สไตล์ว่ะ
มีคนบอกว่ามันเงียบๆจังวะ
ไม่ใช่ไม่เข้ามือไม่ใช่สไตล์
มันเงียบๆนะ
เฮ้ยมีคนขี่รถ
หน้าต่อตานะ
วะ
มีขี่รถมันออกมาจากรถ
ตายยัง มีตัวเดียวใช่ป่ะ
ฮ่าหนีมาจากไอ้ตรงนั้นละสิ
หนีมา
เอ้ยมีเพื่อนมันอยู่ข้างนอกน่ะเดินดุ๊ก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 อยู่นะ
ใครจะตายก็ตายได้นะมีที่โยนเกิดให้
โอ้โหดีเป็นมาเลย
โอ้ น่ายิงโดนก่อน ไม่ร่วง
ไอ้เข็ม
อะไร
ใครยิงวะ
จะมาร้องเรียกทำไม
ไม่ปืนที่มึงรักอะเอาป่ะเนี่ย
ปืนอะไร
P90
P90 ปืนม่วงอะไร
เออ
เชี่ยปืนอาถรรพ์
อยู่ในห้องลับอ่ะ อยู่ในห้องลับอ่ะกูหากุญแจได้ละ ทำไมยิงกันมันเนี่ยวะกูหาของอยู่
เดี๋ยวไปเอา P90 นะไว้ก่อน นี่มันช่วงเวลาการบู๊โอ้โหยิงไม่โดน
ปืนหาเลยแต่ปอกไปปอกไป
มันตายยังยิงกันนานแล้วนะ
ไม่ตาย
ไม่ตาย
มันโยกหลบได้ทุกนัดเลย ไอ้หมอนี่มันไม่ธรรมดาเว้ยอ้าวตายแล้ว
อืม ตายละ
ไหนวะพี่จ๊าบ P90 ของผมอะ
ดาว
อยู่ห้องลับอ่ะไปเลย
แป๊บนึง เปิดแล้วเหรอ
แบบ มึงจะโยกอะไรนักหนา น่ารำคาญ
เหลือ
เฮ้ย
ไม่มี jetpack ใครมี jetpack มั้ง
มันจะโยกอะไรทั้งหนา
แม่งจับลุกจับลุกจับอยู่
จุ๊บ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 เท่มากเลยวะ ศูนย์เกี้ยงเลยเว้ย เหมือนมีคนอยู่แถวนี้ วงอยู่ไหนวะวงทางนู้นเหรอ ทีมเราอยู่ไหนนะโอ้ทีมเราอยู่นู้น
ไม่ฟาร์มัสอ่ะ
Awesome. Awesome.
โอ้มีคนช้ามาตรงนี้เพียบเลย
เออเนี่ยมีคนมาตรงนี้เพียบเลย
โอ้ยเหี้ย
มี jetpack ด้วยแต่เราไม่มี ใครเหี้ยว
หยอกหยอก
ไปไหนของมันวะ
นี่ เราไม่ใช่ jetpack ก็ได้วะ
อ้าว
ตื้อตื้อ
จะบอกนะมันบินไปชุบเพื่อนนะ ฮะแล้วแต่กัน เดี๋ยวช่วยส่งข้อให้
นี่
Awesome. Awesome.
เอสโคตรตึง
Thanks. Thanks.
เข้าวงไม่กูว่า
เฮ้ยใครมีถังน้ำมันเก็บไว้หน่อยนะเผื่อได้
เฮ้ยเราเจอคนแล้ว เห็นไหมคิวตี้มันมีรถ
เฮ้ยแล้วเออ
สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบพับจี
อุ้ยกอซ่า เขาว่ากอซ่าโหดไหนลองหน่อยดิ
เร็วและแรงอ่ะ แต่ต้องเป็นระยะใกล้เหมือนฟาร์มานะ
คิวตี้ยิงใครไม่รู้มันวิ่งมาดู
ยิงป้องแป้งป้องแป้ง
หาร้านค้า
Marked a location.
เออน็อกไง
เออ เอาเหี้ยตีเต็มเลย
ไปแล้วกันไปซื้อของก่อน
เฮ้ยมันอยู่นี่อยู่ตรงกู
เออก็บินออกมาสิ
มาบินบูดิ
มันของยังไม่มี
หนึ่งตี้หนึ่งตี้
เอาไงเอาไง
เอาคิว
เอาไง
ในเมื่อคิวตี้เรียกร้องเราก็พร้อมปะทะ
ไอ้เหี้ยกูมาซื้อของ
เอาตำแหน่ง
นี่มันอยู่ตึกเนี้ยตึกที่ยืนอยู่เนี่ย
ตึกนั่นแหละตึกที่ยืน
อยู่ชั้นล่าง
เฮ้ยเหี้ยเอ้ยเอาหินปิดทางออกไว้ก่อนแม่ง
อยู่กี่คน
เฮ้ยนี่ครับตรงนี้ตรงนี้
สองสอง
สองเหรอ
Supplies.
ไม่ใช่มันมีสองสามคน
สามตัว
น่าจะสอง
นี่ตรงร้านค้ามีน้ำมัน ตามหาน้ำมัน
ตายสอง
อ้าว คุณเข้ามาแล้วเหรอ
อืม
อุตส่าห์รอโอ้โห
มีสามตัวอยู่ข้างบนคนหนึ่ง
ชั้นหนึ่งตาย
ชั้นสองชั้นสามไม่มี
อีกคนหนึ่งอยู่ไหน
ปีนเงียบแล้วมันย่องแล้ว
ในเนี่ยมีน้ำมันนะยาวเอาบ้าง
เอาเดี๋ยวไหนอ่ะ
เนี่ยข้างใน
ร้านค้าเนี่ยร้านค้ามีน้ำมัน
เออยังไม่ได้ไปเก็บเสียงเลยจะได้เก็บเสียงใช่ไหม คิตตี้มาเรียกร้องหา ศัตรูอยู่
หมดแล้ว
ไปซื้อของแล้วนะ ไม่เรียกแล้วนะ บินจะถึงแล้วมานี่ก่อนมีศัตรู วงการเก็บเสียงมีใครอยากได้อะไรเปล่า
อยากได้น้ำมัน
เอ้ยใครวะ
ผมมีตังค์ซื้อของผมเอง
ใครยิงกู
เอ้า จับไปแล้ว
โอ้ยกระสุนหมด
ตายแล้วน่ะ
มันดาวแล้วไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ย เปิดมาแล้ว
ช่วยผมด้วยครับพี่ผมโดนยิง
ตัวเดียวเหรอ
ไม่รู้เพื่อนมันอยู่ไหน
มันตายแล้ว
กูว่าอยู่ได้ยินเสียงของโน้น
ไม่เมื่อกี้มันเดิน อยู่แถวกูไง
มีถังน้ำมันใส่เข็ม
มี
ว่าไม่มีนะ
นี่
มีเนี่ยวางอยู่เนี่ย
ว่างอยู่หรอกเลย เงินเหลือไหมซื้อคูณหกไปเนี่ย
ไม่มีถังน้ำมันขายเนี่ยกูจำได้อยู่ เฮ้ย เอาปืนพลุเปล่า
ไม่เอา
มันเหมือนมันมีขาย2
ไม่
บาทไหมฮะ
เนี่ยก็คุณหกซื้อไปให้แล้วมาเอาดิ
เนี่ยปืนพลุเนี่ยกูขาด13 บาทได้ปืนพลุนะปืนเรียกตีนอุปกรณ์เรียกตีน
มีบาทเดียว มันจะเก็บคูณสี่มาอีกทำไมวะนะ สี่กูมีสองอันแล้ว
อยู่ไหน
อืม
ดาวแล้ว
เพื่อนมันมา
เนี่ย
ไม่ต้อง ไม่มีใครให้ยิงเลยเนี่ย
หุ่นยนต์สุดเกรียน ไม่ได้หุ่นยนต์จะมาอยู่แบบใกล้คนไม่ได้ต้องอยู่ห่างๆไว้ อยู่นักตรงนี้ เฮ้ยเจองู
ฮะเอ้า
เจองู
ระวังเหยียบมัน
มันนอนอยู่
เอ้ย
นอนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
เกือบโดนฉกแล้วไหมล่ะ
ข้างหน้ากูเนี่ย
โดนฉกแล้ว
ตายยัง
ไอ้กูว่าอยู่ไอ้หญ้าตรงนี้มันแปลกๆเว้ยแม่งนอนเงียบเลย
แสดงว่าอาจจะมีอีกตัวหนึ่งเพราะมันดาวเฉย
ตรงนี้มองไม่เห็น
หากันใจเย็น น่าจะมาจองที่ไว้ก่อนล่ะ
เกือบโดนฉกแล้วไหมล่ะ
เหี้ยดีนะกูเดินดีนะกูเดินมาตรงนี้ก่อนไม่งั้นโดนกันนะเหี้ย เงียบเลยไอ้เหี้ย
มันเนียนอยู่มันเนียนอยู่ อ้าวทิปร้อยแล้ว
อ้าว เหี้ยวเลย
ครับถอยมานี่คายมานี่คายมานี่
โดนจาก200โดนจาก200
คายมานี่ได้ไหม จะใช่เหรอ
อ่า
หรือที่จะมาช่วยอ่ะ
อ๋อ
โดนจาก200
200แสดงว่ามันบรรจงเลงก็ไอ้เพื่อนงูนั่นแหละ
ด้านในเหรอวะ น่าจะเพื่อนงูเนี่ย
ก็น่าจะเป็นงูด้วยแหละว่า
ใช่มันงูอยู่
ไม่เห็นเลยนะ เฮ้ยขี่เจ็ตแพ็คมาละ
มาแล้วมาแล้ว
ไหนวะ
โอ้ยไม่มีเกิด
เอารอ ไหนอะ ซ้ำให้
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ระเบิดกูเอง
ดีมันโดนระเบิดพวกเดียวกันเรื่องไม่ลด
อ้าวเหรอ
Marked a location.
ตรงเนี้ย ประมาณนะเมื่อกี้มันขึ้นเจ็ตแพ็คไปแล้ว
ข้างล่างนะไงข้างล่างเมื่อกี้
อืมเก็บของอยู่มองไม่เห็น
ตรงนี้ ประมาณ
ตายยัง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วใช่ไหม
ตายแล้วตีนี้ตายแล้ว
ดูข้างบนให้
มันยืนมันเล็งไอ้ก้องอยู่อย่างเงี้ย
เฮ้ย เกือบตาย
ไปแอบก่อน
หนูเก็บของอยู่ครับ หนูเล่นคนเดียวครับ
เฮ้ย รอเลยมึงอยู่ต่ำมาเมือง
เฮ้ยมันจบแล้วไอ้คินข้าอยู่สูงกว่า
เดี๋ยวปลาหินขู่ก่อน
อืม
อยู่ตรงไหนวะเห็นไหม
เฮ้ยหลังหลัง
หลังช่อง
หลังต้นไม้นะ
Marked a location.
มันมีข้างหลังตรงนี้ วางไว้แถวนี้ก่อนก็ได้ ไอ้โซมันอยู่สูงยังวะ
เหี้ยกูจะตาย
อีกคนหนึ่งอะ หุ่นต้องทิ้งแล้วมั้ง
ยังไม่พังเลยยังเหลือเลือดตั้งครึ่ง
ครึ่งหนึ่งเล่นได้เหรอ
ได้
ไอ้เหี้ยหายไปไหนวะ
นี่ไงกูจับช่วยมึงอยู่ไง
ปล่อยเลยปล่อยเลยมันดาวแล้ว
มันอยู่
โอ้ยโอ้ย
ไอ้สัตว์ใคร
โอ้ย
ยกกูก็ได้
ไอ้เอ้ยเสียงปืนใครว่างูไปหมดแล้ว
อีกสองตัว
อ๋อมันหนักอะดรีนาลีนนี่เอง
อีกสองตัวเองเพื่อน
อยู่นิ่งๆไม่ได้แล้วเมื่อกี้กูอยู่นิ่ง
ไม่ต้องสนใจมากนะกดผิด
รอวงนี่ไงเห็นไหนเกมกูบอกแล้วกูรู้อยู่แล้วว่ามันจะบีบตรงนี้ เอ้ากูเคยบอกผิดเหรอถามหน่อยหลายเกมแล้วนะ
เออนี่มันพี่จ้า sixth sense เหรอ
งู 100% มึงเชื่อป่ะ
งูอยู่
เดี๋ยวกูหาให้ เซฟเลย
เฮ้ยระเบิด
เปิดใครอ่ะ
ปลอดภัย
ไม่ได้ปานะเบิดมันเนี่ยมันเห็นตำแหน่งเรา
ไม่ใช่ระเบิดมัน
เนี่ยยิงได้ไหมจับอยู่เนี่ย
เออไหนตัวมันช่วยอะไรบ้าง
มีเกิดมีเกิด ส่งหนึ่งที่
ตายหมดแล้วป่ะ
ใครยังไม่มีเกิดเอาไว้ใช้ก่อนก็ได้ยามฉุกเฉิน
เนี่ย
มันยังต้องมีฉุกเฉินอีกกับตัวท้ายเนี่ย
ตายแล้วสู้
เผื่ออยากช่วยตัวเองไง
ได้กับไอ้กิจหรือเปล่า
เอ้ยนั่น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 มันอยู่นั่นเคนใต้เขาอ่ะนั่นน่ะตรงบ้านอ่ะตรงบ้าน
ใต้เขาตรงไหน บ้านไหนบ้านเรา
ตรงบ้านรออยู่ข้างบนบ้านอ่ะ
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตายแล้วจะตายแล้ว
ไม่เห็นเลย ได้ยิงตั้งคนหนึ่ง
ไอ้หุ่นยนต์ตัวนี้มันอำมหิตว่ะ
เฮ้ย ไม่ได้ได้ไงโอ้โหเชี่ยเดินขนาดนี้
ยนต์ตัวนี้มันอำมหิตมากเลย
โคตรเถื่อน ไอ้เหี้ยแล้วบีบมาที่โลกอย่างนี้หุ่นยนต์ยิ้มหวานกูบอกเลย
เฮ้ยก็รอไม่ได้เออ
สรุปกูก็ไม่ได้ใช้กอซ่ากับทนายคูณ8สวยงามไหมล่ะ
มูแต่เล่นหุ่นยนต์อยู่
โอ้ย
เฮ้ยยก
เฮ้ยหายไปไหนคนนึง
กำลังเข้ามากำลังเข้า
ตูม
เฮ้ย